กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระรอด หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับผมเป็นพระรอดจำลองนะครับผมสร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับผม เป็น เนื้อดินนะครับผมอันนี้จะวันนะออกสีหม้อใหม่นะครับผม กดพิมพ์แล้วก็ ย่อมาจาก จำลองมาจากพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์ที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดของประเทศนะครับผมของคุณ สิริภูวิบูลย์ศิลป์นะครับผมเซียนพระชื่อดังนะครับผม พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับผมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด นะครับผมเป็นวันที่จะเข้าสู่ปีใหม่ไทยนะครับผมตามจันทรคตินะครับณวัดมหาวัน จังหวัดลำพูนนะครับผมมี ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ ทรงคุณมาพุทธาภิเษก ถึงเก้ารูปนะครับผมนั่งปกอธิษฐานจิตเนี่ยประกอบไปด้วยพระธรรมโมลี วัด พระธาตุหริภุญชัยนะครับผมซึ่งเป็นประธาน จุดเทียนชัยด้วยนะครับผมแล้วก็พระเทพวิริยาภรณ์วัดพระบาทมิ่งเมืองจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ ที่มีชื่อเสียงอีกองค์หนึ่งนะครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานตามปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็คือ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่อง จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีครูบาธรรมชัยวัดทุ่งหลวงจังหวัดเชียงใหม่มีครูบาสุรินทร์วัดศรีเตี้ยจังหวัดลำพูนหลวงปู่ล่าตาทิพย์วัดป่าตึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมมีครูบาชัยวงศ์ วัดพระธาตุ วัดพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนนะครับผมแล้วก็มีอาจารย์ไพบูลย์วัดป่าจังหวัดพะเยานะครับ ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ล้วนแล้วแต่ มีชื่อเสียงแทบทั้งสิ้นนะครับผม ถอดเอาแบบของ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ เรียกได้ว่า ถ้าไม่นับเอา สีสันวรรณะหรือว่าพื้นผิวนะครับผมที่มีความใหม่หน่อยเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นผิวเก่าๆเหมือนกันแทบจะแยกไม่ออกนะครับผมแต่ว่าก็มีลักษณะบางบางประการนะครับผมที่ท่านเจ้าของ ผู้ที่จัดสร้างนะครับผมก็ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการแยกแยะนะครับผมอย่างเช่นการต่อโค้ดนะครับผมนะฮะการต่อโค้ดด้านหลังนะครับผมแล้วก็ ไอ้พระเศียรเนี่ยนะครับผมจะเอียงไปทางฝั่งซ้ายมือขององค์พระนะครับผมทางฝั่งขวามือของเราของเรานิดหน่อยนะครับผมนอกเหนือจากนั้นนี่เรียกได้ว่า เม็ดต่อเม็ดเลยนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันครับ ถอดแบบออกมาเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ พระเศียรนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมจะเอียงไปทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับผมฝั่งขวามือของเราเนี่ยครับเห็นไหมฮะฝั่งขวามือของเรา พระเศียรขององค์พระจะเอียงไป ทางนี้ ทางฝั่งขวามือของเราเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ นอกเหนือหลังจากนั้นก็ เส้นแตกนะครับผมบริเวณข้างพระกันนะครับผมตรงบริเวณกระจังหน้าข้างพระกันนี่ฮะเส้นตัวนี้ฮะ ที่บ่งบอกว่าเป็น พระพิมพ์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ฐานสี่ชั้นนะครับผมตรงตรงด้านล่างเป็นสามชั้น ด้านบนอีกหนึ่งชั้นนะครับผมเนี่ยที่บ่งบอกถึงความเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับผมเพราะว่าพิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นเนี่ยเขา สามชั้นตัวนี้ฮะมันจะเป็นปื้นติดกันไปเลยนะครับเรียกได้ว่าฐานตันนะครับผมแล้วก็เส้นน้ำตกนะครับผมบริเวณ ช่องแขนนี่ครับที่ต่อกับพระเปาพระเพาเนี่ยครับผมแล้วก็ต่อจากพระเพานะครับผมทะลุไปหาฐานนี่ฮะเส้นน้ำตกจากตรงนี้ครับผม ที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนอกเหนือจากนั้นก้นหยิบนะครับผมแล้วก็มีเนื้อเกินจากขอบกระจังหน้านะครับผมนี่ฮะเรียกได้ว่าเหมือน พระรอดแทบจะทุกประการนะครับผม ก้นหยิบนะครับผมคือใช้ มือนะครับผมหยิบออกมาจากหยิบออกมาจากพิมพ์หลังจากกดพระไปแล้วนะครับผม ลักษณะ ที่บ่งบอกว่าเป็น พระรอดจำลองนะครับผมนี่ฮะก็คือโค้ดนะครับผมโค้ดจะมีอยู่ทั้งหมดสองตัวนะครับผมก็จะมีโค้ด เจ็ดแฉกกับสิบสี่หรือสิบหกแฉกผมไม่แน่ใจนะครับผมตัวที่เป็นเนื้อดินเนี้ยจะเป็น มีความละเอียดหลายแฉกหน่อยนะครับผมถ้าใช้ตอกที่ เป็นเนื้อโลหะนะครับผมก็จะ เป็นโค้ดขนาดเล็กนะครับผมประมาณ หกเจ็ด แฉกเนี่ยครับ นอกนั้นก็พวกลายนิ้วมืออะไรต่างๆเรียกว่าเหมือนธรรมชาติเอามากนะครับผม ก็เป็นของดีสำหรับเนื้อดินนะครับเฉพาะเนื้อดินนี่ถือว่าเป็นของดีราคาไม่แพงนะครับผมเพราะปริมาณการจัดสร้าง น่าจะ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์เลยนะครับผมก็คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับผมเขาจะจัดเป็นชุดกรรมการมีเท่ากับจำนวนศีลนะครับผมสองร้อยยี่สิบเจ็ดชุดนะครับผมในชุดกรรมการนี่เขาจะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน แล้วก็นวโลหะนะครับ ทองคำเฉพาะเนื้อทองคำเองนี่สร้างสองร้อยยี่สิบเจ็ดองค์นะครับผมตามตามจำนวนชุดกรรมการเลย แล้วก็ต่อโค้ดธรรมจักรไว้ใต้แขนพระนะครับผมเฉพาะที่เป็นเนื้อ เฉพาะที่เป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินนี่ปริมาณการจัดสร้างจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผมแล้วก็ นวโลหะจะอยู่ที่ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม เนื้อดินนี่ แปดหมื่นสี่พัน องค์เพราะฉะนั้นแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับผม การปลุกเสกการอะไรต่างๆนานาก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดี นี่ฮะ เรียกได้ว่า พิธีพุทธาภิเษกนะครับผมแล้วก็ออกที่วัดมหาวันฮะซึ่งเป็น วัดที่พระรอดนะครับผมได้แตกกุจากวัดนี้อยู่แล้วนะครับผมเนื้อหามวลสารต่างๆก็มีเนื้อหามวลสารเก่าผสมอยู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเรียกได้ว่าใช้แทน พระรอดกุมหาวันเลยก็ว่าได้นะครับเพียงแต่ว่า มูลค่าสนนราคาเนี่ยเฉพาะเนื้อดินเนี่ยยังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆเท่านั้นเองครับผมก็เป็นอีก หนึ่งพระเครื่องนะครับผมที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่ฮะแขวนพระรอดรุ่นนี้นอกจากพุทธคุณดีแล้วนะครับผมก็ฟิลของ การแขวน พระรอดนะครับผมก็ ถือได้ว่า ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ